ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวมาดูดอกเกินชมกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นปทุมมานะกิ่งจะเล็กหน่อยนะอันนี้ไม่ เราต้องไปเลี้ยงบำรุงดีๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ได้บำรุงไม่ได้เลี้ยงดีเท่าไหร่ ปทุมมานะ อันนี้จะเสียบสูงริ้วเลย ตอนนี้อันนี้ดอกจะสวยนะ อันนี้จำชื่อไม่ได้หรอกเนาะไม่ต้องถามชื่อหรอกเป็นไม้ที่รุ่นนั้นทำเอาไว้ ไม่รู้จะชื่อยังไงเนี่ยนะ ฮอลแลนด์นะ อันนี้ฮอลแลนด์คดเคี้ยวนะมีความคดเคี้ยว เดี๋ยวผมมาเสียบสูง เดี๋ยวนี้เป็นไม้เสียบใหม่อยู่นะ ไม้สองต้นนี้ไม้เสียบพร้อมกันวันเดียวกันนะ เสียบใหม่ อันนี้จะเป็นแดงกินนารีนะ เป็นไม้เสียบใหม่เสียบพร้อมกันสองต้นนี้เห็นไหมกิ่งก็ยาวเท่ากันเป็นไม้ใหม่อยู่นะ อันนี้จะเป็นแดงลมซับนะครับผม ก็สี่ต้นนี้นะชุดนี้ไม้ตามนี้น่ะแหละนะ440 บาทรวมส่งทุกอย่างนะสี่ต้นนี้ บวกค่าส่งเป็น440 บาทสี่ต้นก็ลองกันไปเลี้ยงดูนะต้นนี้จะสวยนะ โครงสร้างสวยนะเวลาโตน่าจะสวยมากต้นนี้ ก็มีเพชรนานต้นหนึ่งนะครับผม ต้นนี้หาขั้นไหนรับก็เอาไปเลี้ยงได้นะ320 บาทนะ อันนี้320 บาทบวกค่าส่งให้แล้วนะครับผม สวยนะตัวนี้ไม่ขี้เหร่นะ ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณด้วยขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะแล้วก็ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณสวัสดีครับ